ก็สวัสดีนะคะท่านผู้ชมวันนี้เฟิร์สก็จะมาเล่นเกม Crossy Road กันนั่นเอง แต่ขอเฟิร์สเปิดตั้งแต่หน้าอันนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าไปเปิดในเอ่อในเกม Crossy Road ไปแบบอัดในเกม Crossy Road พอดีเนี่ย มันจะแบบ คือแบบ อธิอธิบายไปท่านผู้ชมก็ งงอยู่ดีนั่นแหละ งั้นไม่อธิบายดีกว่าเนาะ เอาแล้วนะคะวันนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นเล่นเกมปลาแทน <laughs> ไม่ใช่เกม Crossy Road นะคะ อย่าเข้าใจผิดอันนี้เกม Crossy Road นะจ๊ะ โหลดเสร็จยังเนี่ย เสร็จยัง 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 จะไปดูพี่คัชชาแล้ว เสร็จหรือยัง อ้ายเสร็จหรือยัง โอเค เสร็จแล้วนะคะ สักครู่หนึ่ง ให้แต่เธอจอด มาจะไม่ทันเท่าไหร่ก็โดนชนตายซะแล้ว ไม่นะ ฉันกระโดดไปยังไม่ทันสิบเก้าเลย เล่นใหม่ Crossy Road เอ้ย มันเป็นดอมันเป็นตัวดีไม่ใช่เหรอวะ ไม่ใช่สอเสือ เออ โอเค โอ้โห อัดปุ๊บกระตุกปั๊บ รู้สึก อ้ายไม่นะ อย่าบอกนะว่า อืม กระโดดชนรถ มันกระตุกอะ อัดปุ๊บกระตุกทันทีเลยอะ โอ้ my god โอ้โห แล้วพอไม่อัดนะ พอไม่อัดนะ โอ้โห เล่นสบายเหลือเกิน รู้สึก ขึ้นไป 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 อืม อย่าบอกนะว่า ทำไมอีรถ ไอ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  เอาบอกเลยว่าฉันเล่นกาก บอกทีดิว่าในใต้คอมเมนต์ว่าฉันเล่นกากอะฮะ เฮ้ย บอกเลยนะคะว่าอย่าตัดสินคนอื่นเพียงก็เพราะว่าเห็นแบบ ยังไงอะ ก็เห็นอยู่ว่าเขากระตุกอะ คือแบบ แทบทุกคนอะเวลากระตุกอะ แบบ เวลาถ่ายหรือเวลาอัดคลิปอะไรเงี้ยแม่งกระตุกตลอด ไม่ได้แปลว่าเขากากนะคะ แต่อาจจะขึ้น อยู่ที่เออแบบอะลื่นแล้ว ไม่ลื่นแล้ว อือหือ เออ ขึ้นมาแล้วกัน โอ้ ปูอัดฉันเสร็จแล้ว โอเค อุ้ยกระโดดทัน กระโดดทัน กระโดดทัน เออหือ โดนขนาดนี้ไม่โดนทับตายก็บุญละค่ะ โอ้โห แม่เจ้า แป๊บนึงเนอะ เดี๋ยวออกไปเอาปูอัด โอ้ รู้สึกว่าโทรศัพท์เมมจะเต็มซะแล้ว งั้นก็ต้องขอหยุดเพียงเท่านี้นะคะ จะมี part หนึ่ง part สอง part สาม แต่เดี๋ยวก่อน อันนี้เป็นแค่ part หนึ่งนะคะ เดี๋ยว part สอง part สามจะมาต่อกันทีหลัง แล้วก็ Creepypasta บท เอ้ย บ้านของ Creepypasta เดี๋ยวเฟิร์สก็จะเอาเป็นคลิปต่อไปเลยก็แล้วกันนะคะ โอเค บ๊ายบาย แม่โจ ปิดจีปิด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 